สองท่าน
วิ่งวิ่งไหนฮะ เก็บกองลง ไหน ปูหากันปั่นหาน้อง ไปไหนแต่ว่ามันก็ได้นะกินชูเพราะว่าเลย
คุณลุงจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากมาจุดเล่มที่เก้า เรียนเชิญนะครับคุณลุง ชื่อคุณลุงนะไปพี่ไปบอกเหมือนกัน พี่ไปจีบก็ได้ เรียนเชิญคุณลุง ท่านรองเจ้าวาดก็ไปรู้จักชื่อเพิ่น เพราะว่าคุณลุงมาจากอำเภอท่าสองยาง ไปจุดเล่มนี้นะครับ กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ เชิญทุกท่านประนมมือ ตั้งจิตให้ใส ตั้งใจให้ดี บารมีธรรมจะบังเกิด บัดนี้ เราจะไหว้ยังพระโกศ พระบาทพระธาตุพระธรรม พุทธปิมปาสารูปเจ้าเก้าใหม่ ถาปนาตั้งไว้ บนวิหารหลวง วัดสันศรี ตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัด เชียงใหม่ อันเป็นฐานันตรพิเศษ ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ได้กล่าวคำปูจาไฟไหว้พระ ตามแบบเบาโบราณล้านนาเชียงใหม่ สันทรายสันสี บ้านเราพร้อมกันณบัดนี้ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อ่าประเคนขันขอศีล ประเคนเลยประเคนเลย อ่าตั้งอกตั้งใจ สมาทานรับศีล จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูบุรีตารกานุรักษ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวาดวัดอินทารามวัดหลวงเชียงดาว อายุแปดสิบห้าพรรษาหกสิบห้าประธานสงฆ์ เพื่อนำมาประพฤติปฏิบัติต่อไป มะยังพันเต ติสาระเนนัสสหะปัญจ ศีลานิยาจา มา ทุ ติยัมปิมะยังภันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตติสา เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉาม
มิ สังิฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมิปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ต ติยัมิปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ต ติยัมิปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปา ณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
ปา
ิ
ณาติปาตา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยาม
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
ิ อาทินนาทานา
ิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
กาเม
ิ
สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
กา
ิ
เมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
มุสาวาทา
ิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สุราเมิ รยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สิุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
ิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ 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 ธรรมเนียมปฏิบัติ ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้าน พระมหาเถระผู้ใหญ่ เหยียบวัด วัดสันศรีเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ ขอไหว้สา เครื่องสักการะเอาไปไว้ที่นั่งหลวงพ่อเลย ไหว้สาท่านพระครู วินัยสารโสภิต เจ้าคณะตำบล สันทรายน้อยสันพระเนตร เจ้าวาดวัดสันศรี ได้เข้าถวายสักการะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูปุริตารกานุรักษ์ครูบาเจ้าบุญทางวชิรปาโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ประธานสงฆ์พวกเราประนมมือ ในนามคณะสงฆ์ทั้งเจ็ดสิบสองรูป สาธุ ต่อไป จะได้อ่านตาตั้งพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์ป้ายแดง ท่านพระครูตั้งใจ ไปสอบ จนได้ ใบมาอย่างสวยสดงดงาม เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่วงการคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ภาคเจ็ดอำเภอสันทรายเรา ก็ขอ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ พิสุทธิ์คำดอน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันศรี ได้อ่านตาตั้ง พระอุปัชฌาย์นะครับเนอะ เอาหันกลางไปตรงตรงนี้ มาหน้าตรงพุทธนะครับ พุทธไปกลางวิหารครับ กลางวิหารแล้วไม่มีตัวไปพุทธมา ท่านผอเป็นคนอ่าน นะครับเนอะเสร็จแล้วพระสงฆ์จะได้ เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็น สวัสดิมงคลทุกท่านตั้งใจฟัง เงียบนะครับ
ตราตั้งพระอุปัชฌาย์ ที่ แปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาศัยอำนาจตามความในข้อ เก้า แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ พระครูวินัยสารโสภิต วัชรพงศ์ ฉายากันตสาโร อายุ หกสิบสอง พรรษา สี่สิบเอ็ด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดสันศรี ตำบลสันพระเนตร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบัน มีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อย สันพระเนตร ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ในเขตที่ตนปกครอง มีหน้าที่เป็นประธานและรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบท และมีหน้าที่รับผิดชอบตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพร คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ดำรงมั่นเป็นหลักในพระบวรพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระพรหมโมลี ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
นิมนต์นะครับเจริญชัยมงคลคาถา ท่านผออยู่นี่ก่อน มาพี่ก่อนมาที่พ่ออูนี่ก่อน นิมนต์นะครับนิมนต์ด่วนนะครับ เอาเตียนชนวนมาจะได้จุดเทียนชนวน น้ำพระพุทธมนต์ อ่าผอไปจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่นั่งป้อมอย่าไปนั่งที่เดิม ต่อไปจะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชพระธาตุเจ้าเจดีย์ และฉลอง ตั้งพระอุปัชฌาย์คือท่านพระครู ทำบุญอายุวัฒนะ หกสิบสองปี พรรษาสี่สิบสอง พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือ ตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดี บารมีธรรมจะบังเกิด วิปัตติปฏิปาหายา สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกข วินาศายา ปริตังบรูทา มังกะลัง วิปัตติปฏิปาหายา สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะพยะ วินาศายา ปริตังบรูทา มังกะลัง วิปัตติปฏิปาหายา สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโรคา วินาศายา ปริตังบรูทา มังกะลัง
ปริตวานังเมตังสเมตาภทันตาวิคิตาจิตาปริ สังภนันตุ สเกกาเมจรูเปกิริสิกาลตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเตจะกเมตลุวนาคาเนเกหวตุเมเกเต ภมาจยันตุเทวาสลทาลวิสเมยกคันธปนาคา ทิตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโล อายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโล อายัมปทันตา
สมันตาจักวาเลสุอัตระคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุราสัสสะสุนันตุสักขโมกขทังปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปะตัสเสติสมัยกังโหติเอเตนะสัจวัจนะโหตุเตชยมังคลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เมสัพพะพุท
ธานันตัง วะระลักขโนตัณหังกาโลมหาวิโรเปตังกาโลมหายะโสสรณังกาโลโลกายิโตนิปังกาโลสุจิตตโลโกตัญโยชนะปะโมโคมังกาโลปุริสาสะโกสุมาโต มาโยติโลเลวะโตอาทิวะตโนโสเกโตโกนะสัมปันโนนะโนมาตัสสิจารุตต
โมปัตตุโมโลกาปัจจุโต สาตติปัตโตโกนาโตสัตตสะโลสุเมโตอากาปุกาโลสุจันโตสัพพะโลกาโกปิยาทัสสินาราสัพโพอานันตติกาลุนิโกธรรมทัสสิตาโมโตโสสิตาโตกัสสะโมโลเกวิสุ วะสะตังวะโตพุทโธนะภะวะโตพุทโธวิปัสสิจาอนุปโมสิเกสัพพะนิโตสัทธาเวสะโกสุกะขายะโกกะกุสันโต ภะวะโกโกนาคมโน รานันจาโกกัสสะโกเสเรสัมปันโนโก